เรามารับปีกิ้งครับปีกิ้ง ปีกิ้ง ไปครับไป
เบิร์ดนัด
ไป
เลยเม็ดเลย
ได้ไปเลย
จะไปตาลังนึง จะไปตาลังนึง
บันตึงเลยนะฝนตกมาถึง
มันตึงเรียมันตึง
บันตึง
แรงนะ3 วันเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
เออ
มาเลยไปกดรับปั๊มครับ ไอ้ตัวแปลกไว้ครับ รับใบเบสรับปั๊ม ฮัลโหลเราเลยครับเดี๋ยวว่างคุณทำนี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปรับก่อนขึ้นไปนั่นหม้อก่อนเดี๋ยว มัน แต่เราไม่ลงไปเสียได้คุณเลย
มันลงไม่ได้ โอ้นานนี่
นั่นนะนี่ แต่กีบิตเตต้าพี่น้อง อะไรก็รับปั๊ม เลย
โอ้เก่งเก่ง
แกล้งกันนี่
โอ้ร้อนลุย
มัน
วาย
ปั๊มมันไม่ตกปุ๋ย
มัน แรงรุด เลยก็รู้เลย โอ้เบกระจายแล้วปะเนี้ย
กูเบกระดุด ต้องก็ปั๊มนี่
เก่ง อย่าได้อย่างว่าวันนี้ยิงเลยเดินเลยคนนี้นะ
มัน
เอ้ย
ซับกลาง ซับต่างปั๊มครับ ตามกลางสายขน รอยเลย ไปกิ้งไม่ลงมาที่ด้วยไปกิ้ง <laughs> ปวดตก ล้างมาแล้วล้างมาแล้ว มาเลยอาจารย์นี่ครับ208โอ้ กวางเกี้ยงกวางเกี้ยง ลึกลึกลึกเลย เหนียวนักจุดนี้ ปั๊มไม่ได้ปุ๋ยครับตึงเหนียว ตึงไอ้กี้ต่างปั๊มนี่มันอยู่เดี๋ยวเราตกลงกับตาเจ้าของร้านกับว่ากี้หน้ากี้บาง แหลงปังเลยเลยนะ ไม่มีน้ำเลย อือหือ อือหือ แกล้งกับแกล้ง แกล้งหมาก กวางเกี้ยงกวางเกี้ยง เขาปลูกเรียนนะว่าตรงนี้พี่น้องเขาปลูกเรียนครับ นี่ได้ทำมาแก่รอยได้แล้วมึงผมว่า อือหือ นวลนิดนึงเด็บไร เงียบตูกันครับ วันไม่ไก่ก้าวเงียบมีตู อือหือ ใบมีดไม่ไก่ก้มเลยกันเลยเพราะว่ามันปลามันแกล้งเกินนั่นตึง ส่วนเตรงนี้มันจะเป็นลูกรังไป หยอดรับปลานี่มันต้องตกดินอยู่แล้ว ดินตรงนี้มันจะเป็นลูกรังหมากับ หยอดปาล์มครับหยอดปาล์ม อือหือหยอดปาล์ม แข่งซ้อมดาบง ตอนไหนต่อ พ้นลงเม็ดไม่แรงเลย ไปกิ่งไม่ลงมาจากรถตีดู <laughs> ผมมากับกิ่งยูทูบ กิ่งประกางมุง พ้นลงเม็ดจะไปกิ่งไม่ลงมาที่นู้น ตอนนี้เราอยู่ตีอาตงกับอาตง กวางเกี้ยงกวางเกี้ยง เก่งครับปาล์มไม่เคยได้ปุ๋ย ตอนไม่รุ่งไม่ยิงเดี๋ยวว่าเก่งกับเก่งเก่งมาก แล้ว อือหือ อือหือ ฟังเสียง ฟังเสียง แข็ง แข็งเด้งเลย แลนะ ถึงสับกับโคมัตสุเหลา กันได้วะ เก็ดเม็ดได้วะ แต่มือแต่แขนเก็ดเม็ด สับปาล์มนี่มันต้องโกเบนะ ถ้ายิ่งได้มากกว่ายิ่งดีครับ มากกว่ายิ่งเร็ว แต่เดี๋ยวว่าเอาแต่รับ ไอ้แต่หม้อแปลง หม้อแปลงออกมา เดี๋ยวไว้รับ ไปบิดไม่ได้รับครับ ฝนตก พอฝนตกมันจอด จึงเลยไม่ได้รับ โอ้ พี่กิ่ง พี่กิ่ง พี่กิ่งอ่ะ แต่ยืนติดได้เนาะ <laughs> ก็มาฝนตก ผมมาส่งมันครับ เนี่ยมาส่งมัน มาที่ 400 ลิตร มาเลยอย่าเสียเที่ยวครับ ถ่ายคลิปด้วยกัน เพราะว่าเราไม่เคยมีเรื่องรายการถ่ายคลิปไอ้นี่ทีนะครับ ในช่องผมยังไม่เคยมีที เรื่องสับปาล์ม แข็ง แข็งยันยอดเลยเนี่ย ต้นมันไม่สูงจริงครับ ไม่ใหญ่จริง แต่ว่ามันแข็ง ปาล์มมันไม่ต้องคุยเลย ซึ่งคราบไรมันยังติดอยู่ตามต้นเลย มันไม่หลุดที คราบปาล์ม ยอด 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 ยอดปาล์ม ยอดปาล์ม ได้ <laughs> พี่กิ่งไม่ได้ ตอนนี้ผมเล่นนะกันเดียว <laughs> โอ้ แลดู หักเลย ไม่ใช่ออกกันบุคคล มีรถมีด้านเลยครับ นี่ถ้าได้รุ่นนึงว่ารุ่นร่ำมานะมา ประมาณนี้5 โลไม่น่าคนครับนะเอามาปลึกจับกุ้มวะ สับปาล์มนี่ถ้าว่าจะขี้จะหนามันอยู่ที่เราตกลงกับเจ้าของสวนนะครับ จะเอาขี้แบบหนาขี้แบบบาง ตกลงกันที่ราคาต้นละเท่าไหร่นะครับ แต่เราจะไม่พูดเรื่องราคานะครับ ว่าต้นละเท่าไหร่มันเป็นความลับของเขา อย่าพูดเยอะไม่ได้ถูกด่า ถูกพันเราเดี๋ยว ตอนนี้โยบันเตอาตงครับ อาจารย์ได้นี่ชุดเบอร์เลยแต่มัน มาโยกคนเดียวแล้วครับ อยู่ในป่าโยกคนเดียวนี่ ได้รถแมคโครมาโยกร่องกันบ้านเลยครับ ได้อาจารย์ที่มาว่าไหนว่าครบมาก็ได้ร่องกันร่องคนบ่ได้ตัวเตียน นี่โยกคนเดียว ยับบังเว้งนะ บนตีทั้งหมด300 ไร่ครับในนี้300 ไร่แต่ว่าไม่รู้ว่าลมกี่ร้อยไร่ครับไม่แน่ใจ แต่ดังเป็น300 ไร่ครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าก็ลมเม็ดไม้ปั๊ม300 ไร่นี่ ตรงนี้ก็ปรับเป็นเตปลูกเรียนนะครับปลูกเรียน ได้ยอดปาล์มแกงต้มนะพี่น้อง ปลาปงร้อย ยอดปาล์มแกงต้มปลาปงร้อย โอเคครับคลิปนี้ bye bye ก่อนนะคลิปครับสวัสดีครับ อันกดใต้อยู่ไหม กดใต้อยู่ไหม ไม่อ่ะ ตอนนี้ลืมกดใต้แล้วมันเลยหนู <laughs> โอเค bye bye ก่อนครับ ฮะ อ๋อ